เอ็ด กรีนเกิดในปีคริสตศักราช 1906 โดยบ้านเกิดอยู่ที่รัฐเวิสคอนซิน เขาเกิดในครอบครัวที่มีอาชีพเกษตรกรรม ในตอนหลังเอ็ด กรีนต้องย้ายที่อยู่มาอยู่ที่เมืองเมดิสัน พ่อของเอ็ดเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวและเดือดดาลอยู่เป็นประจำ เนื่องจากเขาติดเหล้าอย่างรุนแรง ในหลายๆ ครั้ง เอ็ด กรีนและพี่ชายของเขาก็ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงนี้เช่นกัน ในส่วนแม่ของเขานั้น เธอก็เป็นคนเจ้าระเบียบ เนื่องจากเป็นคนที่เคร่งเรื่องศาสนาเอามากๆ ทำให้เธอค่อนข้างเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการ และมักจะดุด่าเอ็ดและพี่ชายของเขาอยู่เป็นประจำ แม้ว่าเรื่องเหล่านั้นจะเป็นแค่เรื่องหยุมหยิมเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เรียกได้ว่าหากมีอะไรที่ขัดหูขัดตา แม่ของเอ็ด กรีนก็จะโวยวายและก่นด่าในทันที แต่ที่แย่ก็คือ แม่ของเอ็ดนั้นอยากจะมีลูกสาวเอามากๆ ซึ่งก็มากกว่าอยากจะมีลูกชาย เพราะลูกชายคนโตเป็นผู้ชายอยู่แล้ว ทำให้เอ็ดจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างเด็กผู้หญิง